ก็ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์เสด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงยิ่งของเราชาวพุทธ ก็ขออนุโมทนาบุญเจริญสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญชน เจริญมรรคเจริญผลเจริญผลและเจริญพรมายังสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่น้อมกายน้อมใจมาน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาในวันนี้ ด้วยจิตใจอันเปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา แล้วก็พร้อมไปด้วย ขันติวิริยะสัจจะบารมีต่างๆศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญานั้นพร้อมมูลในจิตใจของเรา ชาวพุทธที่ ประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองๆก็จะเห็นความจริง4ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคประจักษ์แก่ดวงจิตดวงใจ แก่สายตาของเราอยู่เสมอ พระอริยสัจสี่นั้นเป็นสัจธรรมความเป็นจริงทุกประการ คำว่าทุกข์ในที่นี้คือความทุกข์อกทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์ใจบางคน โดนความทุกข์บีบคั้นในเรื่องของร่างกายโดนจองจำทรมาน ได้รับโทษต่างๆโทษทันต่างๆโดนเฆี่ยนตีต่างๆอันนี้เรียกว่าทุกข์ทางกาย แต่ทุกข์ทางใจนั้นก็โดนความโลภความโกรธความหลงบีบคั้น เหมือนกับโดนความรักบีบคั้นเรียกว่าเมื่อไปรักเขาแล้วเขาไม่รักเรา หรือว่ามีเหตุเกิดขึ้นต่างๆที่เรื่องของจิตใจความโลภเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์โลภเพราะอยากได้ของเขาหนึ่งก็เกิดความทุกข์เกิดขึ้นก็มีการไป ลักขโมยฉ้อโกงต่างๆหรือว่ามีเงินมีทอง อยู่แล้วก็เกิดความหลงหลงแล้วก็เอาไปเล่นการพนันก็หมดสิ้น เมื่อหมดเงินแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินก็เกิดความทุกข์อันนี้คือเรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในด้านของจิตใจ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็คือความโลภโกรธหลงคือกามตัณหาความทะยานอยากในกามราคะ โทสะโมหะต่างๆเรียกว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่นำมาซึ่งความอยาก ได้ในกามคุณห้าก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้เรียกว่าความ อยากที่จะทำให้เกิดทุกข์ ภาวะตัณหาความอยากมีอยากเป็นอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อยากมีโน่นมีนี่ก็เป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกัน เมื่อเราเกิด ความอยากมีอยากเป็นขึ้นแล้วก็จะทุกข์ยากลำบากกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายกระวนกระวาย เกิดความทุกข์ความอยากได้เมื่อไม่ได้สิ่งนั้นมาบางคนถึงขั้น ฆ่าตัวตายผูกคอตายก็มีดังนี้เป็นต้น วิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะอะไรเพราะเมื่อไม่อยากเป็นอะไรไม่อยากมีอะไรแล้วก็เกิดความเกลียดค้านไม่อยากทำอะไรเหนื่อยหน่ายการงานเบื่อหน่ายชีวิตก็ถึงขั้นทำร้ายชีวิตตนเองมีการฆ่าตัวตายเป็นต้นโดดน้ำตายฆ่าตัวตายเป็นต้นเรียกว่า อันนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ก็คือสมุทัยนิโรธคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์นั้นก็คือนิโรธความดับทุกข์ก็มีองค์8ประการก็มีมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐินี่คือความดับทุกข์ความเห็นชอบ สิ่งใดที่เห็นชอบประกอบด้วยคุณธรรมนั่นแหละเรียกว่าเป็นความดับทุกข์ได้แล้ว สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบเลี้ยงชีพชอบด้วยการงานที่บริสุทธิ์ด้วยการงานที่ถูกต้องตรงธรรม สัมมากัมมันโตการงานชอบการงานที่ ทำถูกต้องตรงธรรมเลี้ยงชีพชอบคือหาอยู่หารับประทานด้วยความถูกต้องตรงธรรมทำมาค้าขาย การงานชอบกับเลี้ยงชีพชอบนี้จะมีส่วนคล้ายกันตรงที่ว่าสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบคือเลี้ยงชีพประกอบด้วยคุณธรรมสัมมากัมมันโตก็คือการงานชอบประกอบด้วยคุณธรรมเช่นกันเมื่อมีการงานได้แล้วก็มีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัว สัมมาวาจาเจรจาชอบเพราะว่าทุกวันนี้การเจรจาผิดต่อศีลธรรมของพระพุทธเจ้าส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวสามัคคีหรือว่าพูดด้วยความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่างๆก็จะเป็นการ ทำให้เกิดทุกข์ได้เพราะมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกติดตารางเป็นต้นเสียค่าปรับค่าสินไหมต่างๆก็เกิดจากการผิดต่อสัมมาวาจานั่นเอง สัมมาวายาโมเพียรชอบเพียรในการงานที่ถูกต้องตรงธรรมอันนี้ก็อยู่ในความดีของศีลธรรมเช่นเดียวกัน สัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบอันนี้เรียกว่าเป็นความดับทุกข์คือมรรคมีองค์8ประการไม่ฉะนั้นเราเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นแล้วเราก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีนั่นเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกโอวาทปฏิโมกข์3ประการด้วยกันก็คือ1ทำจิตใจให้ผ่องใส การไม่กระทำความบาปชั่วทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม อันนี้เรียกว่าเป็นโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั่นเอง เพราะการทำจิตใจให้ผ่องใสก็คือการคิดดีพูดดีทำดี สิ่งที่ไม่ดีเราไม่ต้องเอามาคิดก็คือนั่งภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอเหล่านี้เป็นต้น คือไม่ต้องให้จิตเราไปคิดถึงความไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้น เกิดความทุกข์กับจิตใจ แล้วก็การไม่ทำบาปทั้งปวง เรียกว่าอันไหนเป็นบาปเป็นกรรมเราอย่าได้ไปทำ และการยังกุศลให้ถึงพร้อม กุศลก็คือความฉลาด ความฉลาดในเรื่องของการทำคุณงามความดี ทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุขในการทำคุณงามความดี เราต้องหาทรัพย์มาทรัพย์ก็ต้องบริสุทธิ์ ใจเราก็ต้องบริสุทธิ์ ผู้รับก็ต้องบริสุทธิ์ เรียกว่าฉลาดในการทำคุณงามความดีบุญก็เกิดขึ้นมาก อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ฉะนั้นวันนี้เราก็ได้น้อมกายน้อมใจเรามาสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เมื่อจิตใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลเกิดคุณงามความดีแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ ความสุข เพราะศีลนั้นย่อมนำความสุขมาให้ สีเลนะสุขติงยันตินั้น ศีลย่อมนำความสุขมาให้ และยังไม่พอ ศีลย่อมนำโภคสมบัติ ทรัพย์สินเงินทองมาให้ แค่นั้นยังไม่พอ ศีลย่อมนำความดับทุกข์มาให้ ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นกับจิตใจเรา เพราะศีลรักษาเทวดาคุ้มครอง พระธรรมคอยปกป้อง คอยคุ้มครองป้องกันพยันตรายนั่นเอง แล้วก็ ศีลย่อมนำความดับทุกข์มาให้เสร็จแล้ว เราจึงต้องคำนึงถึงความดีของศีลด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ด้วยการรักษากายวาจาใจของเราให้เรียบร้อย เชื่อว่าศีลการรักษาใจมั่นเชื่อว่าสมาธิ การรอบรู้ในกองสังขาร อันจะเกิดขึ้นก็คือปัญญา กองสังขารที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายนั้น ก็คือรอบรู้ในกองสังขารก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ อันนี้เรียกรู้รอบรู้ในกองสังขาร เมื่อเรารอบรู้ว่าเราเกิดมาเป็นทุกข์อย่างไร เกิดมาต้องดื่มนม รับประทานนมจากแม่ แล้วก็พ่อแม่เลี้ยงดูกว่าจะโตมาได้ก็โอ้ยทุกข์ยากแสนเข็ญลำบาก นี่แหละ ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์แก่แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ลำบากปวดแข้งปวดขา ความเจ็บก็เป็นทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ เมื่อเรานึกถึงการเกิดแก่เจ็บตายแล้ว ใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์กับความโลภโกรธหลงต่างๆ เพราะเกิดมาแล้วต้องตายแท้แน่นอน ไม่แปรผัน เพราะว่าชีวิตมนุษย์ที่สุดคือความตาย เป็นหนทางสุดท้ายปลายวิถี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆ จะได้ดีมีสุข พ้นทุกข์เอ่ยวันนี้เราก็ได้ทำความดีแล้ว อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตอันเป็นบุญในวันนี้ที่ร่วมกันมาสร้างสรรค์จรรโลงสิ่งดีๆก็มีทานนั้นช่วยเสริมสร้างทางชีวิตศีลเป็นมิตรคุ้มครองใจให้สุขได้ภาวนาดีเกิดปัญญาพาสุขใจ สุขยาวไกลตราบเท่าเข้าพระนิพพานวันนี้อาตมาภาพก็พิจารณาเห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพก็ขออาราธนาคุณของพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลทุกประการปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ เถิดชยันโต โพธิยาภูเลสากยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุจยมังคะเลอปราชิตาบัลลังเกสีเสปทวิโปกะเล อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโบดติสุนังกาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิกทังพระมจาริสุปดัง กินังกายกรรมังวาจากรรมังปดากินัง ปดากินังมโน กัมมังปณิทิเตปดากินังปดากินานิกาตวานลพันตเต ปาทากิเน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ